ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะเกาลัดมาอยู่ที่บริษัทกอเจริญนะคะ ตอนนี้เนี่ยบริษัทกอเจริญเนี่ยเขาก็เปิดกุเนี่ยค่ะเอาของเล่นลงมาข้างล่างนี้นะคะ แล้วก็มาให้เป็นช่วงนี้นะเฉพาะช่วงนี้นะคะ ก็สำหรับใครที่สนใจเนี่ยสามารถเข้ามาได้ในที่นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะบอกที่อยู่บอกอะไรให้ เดี๋ยวตอนนี้พาเดินชมก่อนว่ามีอะไรบ้างจัดไปค่ะ ค่ะก็สำหรับตอนนี้นะคะกอรัตก็อยู่กับพี่เอฟนะคะ ที่เป็นฝ่ายการตลาดของกอเจริญนะคะ โอเค เดี๋ยวพี่เอฟเนี่ยเขาจะพาเดินชมนะคะ แล้วก็บอกว่ามีอะไรบ้างนะคะ โอเคค่ะ จัดไปค่ะสวัสดีพี่เอฟด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
พี่เอฟตัวนี้อะไรอะคะ
จุดแรกนะครับก็คือแจ็คสเปโร่นะครับ
ตัวนี้
อันนี้มาจาก Pirates of the Caribbean ซึ่งสินค้าตัวนี้เป็นสินค้า ที่หายากแล้วณปัจจุบันนี้ไม่ไม่มีขายแล้วนะครับ
ไม่มีขายแล้ว
ใช่ อันนี้คือเรียกว่าเราขุดกรุบริษัทกันมาเลยมาขายงานนี้นะครับผม
อ๋อ อันนี้ตัวตัวนี้นี่มีมีอยู่แค่กี่ตัวเหลือไม่กี่ตัวเท่านั้นเหรอคะ
ใช่ครับ เหลืออยู่แค่ไม่กี่ตัวครับ หมดตรงนี้คือไม่มีแล้ว
อ่ะหมดตรงนี้คือไม่มีแล้วนะคะ ก็รีบเข้ามาซื้อกันนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปดูชิ้นต่อไปไล่ไปเรื่อยๆอ่ะ
ครับผม
เชิญค่ะ
ไฮไลท์หลักๆของเราก็มีอย่าง โปเกมอนนะครับด้านข้างตรงนี้ แล้วก็ซอยนะครับผมโปเกมอนเนี่ยเราไล่ number ไว้ให้เรียบร้อยแล้วว่ามีกี่แบบ
อ๋อ
นะครับผม
แล้วส่วนซอยนี่มีลดอะไรยังไงกี่เปอร์เซ็นต์อะไรไง
ซอยตอนนี้ถ้าเป็น number หนึ่งถึงยี่สิบหกนะครับจะลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ number ยี่สิบเจ็ดถึงสี่สิบจะลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม
อืมแล้วก็ตัวใหม่ๆนี่ก็เริ่มมาแล้ว
ตัวใหม่ๆก็ใช่ครับทยอยเข้ามาแล้ว
อ๋อ
ก็แฟนๆซอยตอนนี้ก็รอพบได้นะครับผม ส่วนไฮไลท์ตัวต่อมาก็จะเป็น สำหรับนักสะสมนะครับ วอทอม volume แรก
อืม
หาไม่ได้แล้วแน่นอน
คือหาไม่ได้แล้ว
หายากมากครับต้องเรียกว่าหายากมากจริงๆ เห็นยังตกใจเลยเพราะว่าสวยมากสำหรับคนชอบสุ่มกาชานะครับอันนี้อันนี้
อืม
volume หนึ่งนี้คือ
มนุษย์ชอบสุ่มกาชาเราไม่เกลือนะ
กล่องนี้มีเก้าแบบนะครับ random อยู่ข้างในเราไม่ทราบว่าตัวไหนคือตัวไหน
อืม
อ่าแต่ลองแกะดูแล้วสวยมาก อันนี้คือหาไม่ได้แล้วหายากมากอันนี้ถือว่าเป็น rare ของ rare เลย
ค่ะ
ส่วนอันอื่นก็สำหรับนักสะสมนะครับพวกบิทชาร์จีอันนี้คือสำหรับคนที่อยากได้สะสม
อืม
อันนี้แนะนำว่าสำหรับคนที่อยากได้สะสมนะครับ เพราะว่ามันไม่มีขายแล้วตั้งแต่ โทมี่รุ่นแรกๆเลย
เห็นบอกว่ามีของที่แบบหายากมากๆนี่เอามาขายตรงนี้ด้วย
ใช่ใช่ครับ คือส่วนใหญ่จะเป็นของที่ อ่าของของเก่าของหายากของสะสม
อืม
นะครับผมจะเป็นพวกอย่างนี้ นะ แล้วก็รถเหล็กโทมิก้าราคาพิเศษนะครับ
ราคาพิเศษอาจารย์รถเหล็ก
อ่าอันนี้ราคาพิเศษนะครับสำหรับคนที่อยากได้อยากทดลองเล่นหรืออยากเพิ่งเริ่มสะสม
อืม
แนะนำได้นะครับ เพราะอย่างตอนนี้ก็เป็นราคาพิเศษนะครับในห้างอยู่ที่รอสองร้อยสิบเก้าบาทนะครับผม
อ๋อสองร้อยสิบเก้าแต่นี้อันนี้เนี่ยเหลือ
ใช่ ร้อยห้าสิบบาท
ร้อยห้าสิบบาทเอง
ครับผม
โอ้โหใครมานี่คุ้มเลยนะ ร้อยห้าสิบบาทเอง
อ่า ใช่ครับผม แล้วก็โปรโมชั่นพิเศษนะครับของรถเหล็กโทมิก้าคืออยู่ตรงนี้
อ่ามีโปรโมชั่นพิเศษ
อ่ามีป้ายด้วย อ่าแจ้งเลย อันนี้ก็คือซื้อรถเหล็กโทมิก้าตามเบอร์ข้างล่างนี้นะครับผม รับสิทธิ์แลกซื้อ โทมิก้า Star Wars ในราคาพิเศษห้าสิบบาท โปรเฉพาะที่นี่ที่เดียวนะครับไม่มีที่อื่น
อ๋อ อ๋อก็คือที่นี่เท่านั้นเราต้องมาซื้อที่นี่เท่านั้น
ใช่ต้องมาซื้อที่นี่เท่านั้นใช่ครับ
Star Wars เลยนะ
พอดีรถเหล็ก Star Wars ไม่มีโชว์อ๋อมีฮะ
อ๋อมีมีมีนี่นี่อ่า
นี่นี่นี่ อ่าราคาห้าสิบบาทนะครับ ให้เห็นเลย
นี่เหลือห้าสิบบาท
เหลือห้าสิบบาทนะครับผม
ก็มีหลายแบบด้วยให้เราเลือกเหรอ
ใช่
อืมโอเค
อันนี้ก็จะเป็นซีรีส์รถเหล็กราคาพิเศษนะครับผมที่อยู่ตรงนี้
อ๋อช่วงนี้ก็จะเป็นโซนรถเหล็กราคาพิเศษหมดเลย
ใช่ตรงนี้เป็นโซนรถเหล็กหมดเลย อ่าโซนต่อไปนะครับก็จะเป็นโซน พาเรลนะครับผม ด้านนี้ อันนี้ก็จะมีหัวรถไฟพาเรล ราคาพิเศษ มาวางจำหน่ายนะครับตัวนี้ก็จะลดประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์
อืมสามสิบเปอร์เซ็นต์
นะครับผม ใช่ครับส่วนด้านนี้ก็จะเป็น
เรียกได้ว่าลดแบบเยอะมาก
อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว ที่เก็บรถไดแคสที่เก็บรถเหล็กโทมิก้านะครับผมก็จะเป็นตัวลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นกันนะครับผม นี่แล้วก็จะมีโทมิก้าทาวอีกเล็กน้อยนะครับอันนี้ก็เรียกเป็นโทมิก้าเวิลด์นะครับเป็นชุดเมืองจำลองของโทมิก้าครับผม ต่อไปก็จะเป็นโซนโทบอท
โรบอท
โทบอทอันนี้เป็นไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งนะครับผม ในงานนี้ของเราโทบอทลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับแฟนๆหุ่นยนต์เกาหลี นะเพราะเราไม่ได้ขายแต่ของญี่ปุ่นเราขายของเกาหลีด้วย
อืม อืม
นะครับผมก็มีหลากหลายรูปแบบนะครับให้เลือกสะสมมีตัวเล็กตัวใหญ่ราคาก็แตกต่างกันไปตามขนาด
เซลล์ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย
เซลล์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่
เซลล์แบบเยอะมากต้องมานะไม่มาไม่ได้แล้วเนี่ย
ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น เรียกว่าของไฮไลท์สำหรับเด็กโซนนี้จะเป็นโซนเด็กเล็ก จะเป็นโซนเกี่ยวกับของเล่นเด็ก เด็กอ่อนหรือของเล่นเด็กวัยพัฒนาการนะครับซึ่งแต่ละอย่างเนี่ยเราก็จะมีแตกต่างกันไปอย่างอาทิเช่นของ Baby Preschool อันนี้ก็จะเน้นการพัฒนาการเด็ก
อืม
เป็นหลักนะครับผมยี่ห้อเอ่อของ Lamas ยี่ห้อ Lamas นี่ก็จะเป็นสินค้าที่เน้นสื่อให้ให้เด็กแรกเกิดได้มีการพัฒนา
มา
ความสามารถการใช้การสัมผัสการมองนะครับผมเพราะนั้นของเขาก็จะมีสีสันค่อนข้างสดใสแล้วก็มีเสียงภายในที่เวลาสัมผัสจะไม่เหมือนกับ ของยี่ห้ออื่นของเราจะเน้นให้เด็กได้สัมผัสจริงๆ
อืม
เพราะนั้นอันนี้ถือว่าสำหรับ น้องๆที่ต้องการพัฒนาการเรียนรู้ได้เร็วขึ้นนะครับช่วยได้ ต่อไปก็จะเป็นพวก The First Year พวกนี้ก็จะเป็นของใช้เด็กอ่อนนะครับของใช้ที่ผ่านมาตรฐานยุโรปนะครับผม
อืม
เพราะนั้นจุกนมทุกอย่างเนี่ยจะเป็นผ่านมาตรฐาน ทั้งหมดเลย อันนี้ก็จะเป็นโซนที่เป็นของเล่น Play School นะครับสำหรับเด็กเล็กเช่นกันนะครับผม เนี่ยเราจะแบ่งโซนเอาไว้ของเด็กอ่อน
อ่า
ของผู้ใหญ่ใช่ครับเป็นโซนๆครับส่วนจุดต่อไปก็จะเป็นของจีนนะครับของเล่น
จัดเป็นโซน
เป็นสินค้าจีนราคาถูกนะครับผมตัวนี้เราก็จะลดตั้งแต่ห้าสิบถึงหกเอ่อ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย
โอ้โห
นะครับก็มีหลายเรทหลายราคาใช่ครับผมมีตัวต่อมี
ลดเยอะมาก
เอ่อตัวคีย์บอร์ดเพลง มีตุ๊กตานะครับผมลองเลือกดูได้นะครับผม
น่ารักเลย
อันนี้คีย์บอร์ด
มีแบบ มีให้กดอะไรอย่างเงี้ยเป็นเสียง
ใช่ นะครับผมโซนนี้ก็เป็นสินค้าจีนทั้งหมดนะครับแต่ก็จะเป็นสินค้าจีนที่ สื่อการเรียนรู้อย่างหนึ่งก็คือสอนให้เด็กอันนี้ก็เป็นชุดจำลองนะครับผมชุดครัวจำลองให้เด็กได้จินตนาการนะครับผม
น่ารัก
ใช่ ส่วนด้านหลังของเราก็จะเป็น บีดาแมน แฟนๆ บีดาแมนนะครับผมที่เคย เล่นกันมาในสมัยก่อนนะครับเราก็มีภาคใหม่ซึ่งอันนี้ เราเคยวางจำหน่ายในห้างสินค้านะครับซึ่งตอนนี้ก็ เราเอามาลดราคากันในในพื้นที่เรา
คือถูกมากอ่ะ
เหลือห้าสิบบาท
เหลือห้าสิบบาทเลย ถูกมาก
ใช่ครับ เพราะนั้นคนที่แบบอยากรื้อฟื้นอดีตนะต้องเรียกว่าอย่างนั้นดีกว่าอยากรื้อฟื้นอดีตของเล่นในวัยเด็กของเราเนาะ
อ่า อืม
ก็สามารถมาดูหาได้ครับยังมีขายอยู่
อืมนะคะ
นะครับแต่เฉพาะที่นี่แหละครับ
ที่นี่เท่านั้นนะที่ลดราคาเหลือแค่นี้
เพราะว่าในห้างไม่มีนะครับผมพวกนี้ไม่มีขายในห้างแล้ว
อ๋อ
ต่อไปก็จะเป็น ของในตำนาน
ของในตำนาน เฮ้ยนี่
ถ้าอายุ สามสิบ อัพจะคุ้นนะครับ
<laughs>
เรา
ไปเลย ไม่ใช่ค่ะ
เรา เอ่อเรียกว่าค้นพบโดยบังเอิญ
ค้นพบโดยบังเอิญ
<laughs> เรียกว่าค้นพบโดยบังเอิญ ก็ไม่คิดว่าจะเจอเหมือนกัน นะครับผม ตัวนี้ก็คือ ก็บิดชาร์จจีนะครับ เรียกว่าเป็น สนามแข่ง ของบิดชาร์จนะครับ
อื
ซึ่งหาไม่ได้แล้ว
ม
ผมก็ยังตกใจอยู่เหมือนกันว่าเจอ นะครับผม ตัวนี้ เรียกว่า วัสดุทุกอย่าง ของดีมากก็คือทนทาน เพราะว่า อายุนี่น่าจะ สามสิบ ยี่สิบ สามสิบ ปี โดยประมาณ
โห
แต่สภาพใหม่กิ๊ก
สภาพใหม่กี่ดูจากนี่แล้วน่าจะรางเริงอะไรแข็งแรงมากเลย
ใช่ครับ เพราะลองแกะมาดูแล้วก็แข็งแรงจริง นะฮะ แล้วก็สำหรับนักสะสมนะครับ อันนี้ก็ คือไม่มีขายนะครับ ตัวนี้เรียกว่า ผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน
ผมก็ไม่เคยเพิ่งเคยเห็นใช่ไหม
เพิ่งเคยเห็นตอนรื้อเจอเนี่ยนะครับ ก็คือเราก็เลยเอามา ลดราคาพิเศษ ตัวนี้ไม่มีวางขายในห้างนะครับ มีเฉพาะที่บริษัทเท่านั้น
เป็นอะไรคะรถแบทแมนใช่ไหม
เป็นรถสะสมครับของแบทแมน นี้เป็นยี่ห้อจากต่างประเทศครับ ซึ่ง ของ Warner ซึ่งตัวนี้ไม่น่าไม่มีขายอ่ะไม่มีขายมานานแล้ว อันนี้สำหรับนักสะสมโดยเฉพาะนะครับ
ค่ะ ยาก
ก็ น่าจะหมดคร่าวๆก็น่าจะหมดประมาณนี้
ทู เหรอ มิวทู
มิวทูนะครับ ใครสนใจ
มีหมดตั้งแต่โปเกมอนของเล่นเหล็กอ่อน ไปยันถึงแบบ ทุกอย่างเริงราง <laughs> มีทุกอย่างเลยจริงๆนะ ค่ะก็สำหรับใครนะคะที่อยากจะมาซื้อของนะคะที่นี่นะคะก็มาได้ที่บริษัทกอเจริญและถ้าใครเนี่ยเดินทางมาไม่เป็นก็นั่งรถไฟฟ้าค่ะมาลงที่ซีคอนบางแคจากนั้นนะคะก็อาจจะนั่งแท็กซี่นะคะหรือว่าวินมอเตอร์ไซค์แล้วก็บอกว่ามาที่บริษัทกอเจริญตรงนี้ค่ะตอนนี้เขาก็จะมีขายของอย่างเงี้ยลดราคาอยู่นะคะก็เป็นเป็นเฉพาะช่วงนี้เท่านั้นนะนะคะใครที่สนใจก็รีบมาเลยแล้วกันนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขาก็ลดของแบบเยอะแยะมากมายเลยแล้วก็ยังมีของที่หายากด้วยมีของที่ไม่มีขายแล้วอย่างเงี้ยก็มีนะคะแล้วก็ของบางอย่างเนี่ยที่ไม่มีในห้างก็มีเหมือนกันค่ะโอเคค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะเกาลัดก็ขอลาไปก่อนแล้วก็อย่าลืมมากันเยอะๆนะจ๊ะไปแล้วจ้ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ